สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับ สุหม่องสุบ่อน ครับ สุหม่องสุแจ ครับ พบกับผมนะครับ บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ยามมื้อแลงค่ำๆนะครับ ยามมื้อแลงเนาะนะครับ ตอนค่ำๆครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวกินยามมื้อแลงนะครับ กับหลานน้อยสองคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เฮ็ดกับข้าวกินยามมื้อแลงกับหลานน้อยสองคนนะครับ มื้อนี้เนาะนะครับ เอามาเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิต้มปลาไหลนะครับ มาเบิ่งเลยนะครับ มื้อนี้เนาะนะครับ ต้มปลาไหลนะครับ แซ่บๆแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับพี่น้อง นี่ ต้มเปรตปลาไหลนะครับ แบบแซ่บๆแซ่บๆนะครับผม เดี๋ยวใส่ปลาแดกก่อน ปลาร้า ใส่น้ำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันจั่งแซ่บนะครับ ให้เป็นตากิน ต้มเปื่อยๆ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม ใส่สมุนไพรเลยพี่น้อง เอา รอถ้ามันสุกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกนะครับ ว่าสิแซ่บส่ำใดนะครับ เฮ็ดกินผู้เดียวพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าอยู่กับหลานสองคน ก็เลยเฮ็ดกินนะครับ ต้มเปรตปลาไหลพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวไปกินนำกันครับ มะขามก่อนพี่น้อง ใส่ใบมะขามลงไปก่อน ใบมะกรูดใส่ก่อน
ตำครับ เอามาปักใส่ดินแล้วยุงมันก็สิบ่กัด นี่ปักใส่นี่เลย ปักใส่แถวๆกล่องนี่แหละครับ มันสิได้ไล่ยุงให้ พวกนั้นก็ถือไว้แบบนี้ ก็ถือไว้แบบนี้มันสิได้ ก็ได้คือกัน ก็ถือไว้แบบนี้ มันก็ไล่ยุงคือกัน
ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยพี่น้อง
หอมเลยครับ
รอถ้ามันสุกครับบัดนี้ รอถ้ามันสุกอย่างเดียว เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกนะครับ ต้มปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ ต้มปลาไหลแซ่บๆแซ่บๆครับ มาพี่น้องนะมากินนำกันนะครับ ต้มปลาไหล มากินนำกันเลยพี่น้องเนาะนะครับ กินพุ่งออก กินพุ่งออก วันนี้กินกับพระเอกน้อยวันนี้พระเอกน้อยกินน้ำ ต้มเปรตปลาไหล แซบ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  เดี๋ยวไปตำแจว ตำแจวพริก มาพี่น้อง บัดนี้
กล่องมันเป็นกล่อง
เรียบร้อยแล้ว นะครับ บ่เห็นพระเอกหน่อยเลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพระเอกน้อยแล้ว
เดี๋ยวออกมา นั่ง ไว้ตรงนี้เอง
ไม่ได้ลูกนั่งอะไรลูกเห็นอยู่ดอก แล้วก็พี่น้องเนี่ยปลาไหล กินกับพระเอกหน่อยสองคน แซ่บๆเลยพี่น้อง กินแซ่บๆแซ่บๆเลย นี่แจ่วพริก
ยัง
เนื้อมันได้ลูก
เนื้อมันก็เป็นแบบนี้
เนื้อมัน
ก็คือไข่
ไข่มันได้หนึ่งลูกเลย
ฮะ บอกแล้วว่าไม่ไข่
ไข่อีหลีเว้ย เอกหน่อยคือดีแท้ว่าได้กินเอียนแม่ไข่ <laughs> มามาพี่น้องมานะครับมากินข้าวแลงนำผมครับ ต้มปลาไหลพี่น้อง กินยามมื้อแลงว่าสิเฮ็ดกินแต่เว็นพุ่นแหละพี่น้องบ่ว่าง ก็เลยกินยามมื้อแลง ต้มปลาไหลแซ่บ
ไข่ครับ ไข่
ๆอันนี้ไข่
สีเหลืองๆทอง
เอ้ย อีกหน่อย
บอกเรียกว่าไม่เป็นไข่
อีกหน่อย
ไข่
ไข่
ถ้าไอโตมันบ่มีเพศนะไส้เดือน
<laughs> มากินเลยพี่น้อง มันแจ่วพริก ผมให้ค่า
ตอนท้ายพระเอกไงบอกว่า ปลาไหลมันสิเป็นแม่ไข่ได้แล้วใดเพราะมาเปิดอีกที่เป็นแม่ไข่
ไข่เลย
ไข่ ไข่มันยาวเด้นี่ ไข่ อุ้ย ไข่หลาย ไข่ยาวฮอดพุ้นเลยบ่นี่ ตอนแรกข้อยนึกว่าไข่อันนั้นคือกันดอก ไข่แมงแคง
มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ
มื้อนี้พอได้ลงคลิปก็จัดเต็มให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
ต้มปลาไหลแซ่บ
กินน้ำ กินน้ำ
ต้มใส่ใบข่า ต้องกินแบบบ้านๆ เด้อ
บ่เห็นเนื้อมัน
มันแล้ว
เนื้อ แล้วเอาเนื้อ อิหยังนี่นะ
ใส่มันครับ
ตับ
เลือดเนี่ย
ตับ โอ้ย
นี่ครับ นี่ครับ
เนื้อเปีย
เบิ่งเนี่ย ใส่มันเด้
ใส่ขมบ่ กินก็ได้ตอนนี้ โปะ
บ่มีเลย
เอ๊ะ ปลอดภัยดี บ่มีไก่ถึงแล้ว
น้ำมันคือ
กรอบโลด
อ่ะเนาะ กินนำกัน
แซ่บๆ นี่
มันก็เป็นหน่อยสองคน ว่าอยู่กันสองคนครับ แจ่วพริกดิบ
อะไรเนี่ย ไข่อีกบ่นี่ ไข่ เจอไข่อีกครับ ไข่ที่มันเหลือมันก็เป็นแบบนี้ นี่
ไข่
นี่ไข่แบบนี้ครับ ไข่มันเป็นสีทองครับ สีทองมันเป็นเม็ดๆ มันมีไส้นำ ขม
บ่ได้กินโดนนะครับ ปลาไหลเป็นปี
แม่น พอได้โอกาสก็มากิน บ่เคยถ่ายกินปลาไหลลงคลิปอยู่บ่
เคย ปลาไหลใหญ่บ่
ลองไปย้อนเบิ่งครับ หลาย
ปลาไหลใหญ่
หลายปีแล้ว 1 ปีกว่าแล้วมั้ง อาจจะปี
ตัวนั้นตัวใหญ่
อันนี้ตัว
อันนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กแต่เป็นแม่ไข่
ตัวเล็กอร่อย ต้มเปื่อย
แม่น
คิดเห็นอดีต ต้มเปรตปลาไหล คราวไปเฮ็ดงานร้านอาหาร ตั้งแต่คราวไปร้องเพลง ร้านอาหาร ต้มเปรตปลาไหล หม้อหนึ่ง 150 บาท โอ้ย ญาดกันว่าซั่น บ่จักแขก บ่จักพนักงาน ญาดกันกินต้มเปรตปลาไหล
หายากบ่แต่ก่อน
โอ้ย หายาก แซ่บก็แซ่บ ต้มเป็นโตนี่แหละ คู่มื้อมากินก็ยังแซ่บคือเก่าอยู่พี่น้อง
แซ่บโพดโพครับพี่น้อง
แซ่บกว่าครับ
แซ่บ อันนี้หัวมันนี่ หัว อันนี้นะ หัวสุดเลย นี่ครับ แต่คนยังบ่เคยกินนี่ ตรงนี้ จะเป็นไส้ตรงดำๆ อาจจะบ่เห็นเนาะ นี่ตรงนี้ เป็นไส้ ตรงอื่นนี่เป็นเนื้อ เป็นไข่เบิด
ยอดปลา เขาเอิ้น ยอดเนื้อคือหมา ยอดปลาคือเอี้ยน แซ่บเลย
เฮาเคยถ่ายต้มปลานิลลงคลิปอยู่บ่ เคย เหลืออีหยังนี่เฮายังบ่เคยเฮ็ดลงคลิป เกี่ยวกับอาหาร
<laughs> ครับพี่น้อง ต้มเปรตปลาไหลนะครับ แซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้อง กินกับพระเอกน้อยสองคนนะครับ ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจกกินนัว ร่ำรวยสุขุสุขคน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากโฆษณาไว้แน่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ